างแต่งหน้า วันนี้เราจะมาเป็นช่างแต่งหน้ากันนะคะ เพราะว่า เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> มาใครเข้ามาแล้วบ้าง คือวันนี้หนูจะมาแป๊บเดียวจริงๆ เพราะว่าหนู ต้องไปซ้อมต่อใช่ไหม แล้วก็ อะไรนะ แล้วก็กินข้าว ซึ่งเพิ่งอาบน้ำเสร็จทุกคน คือตอนแรกอะคิดไว้ว่าแบบ5 โมงน่าจะเสร็จละมั้ง5 โมงน่าจะอาบน้ำเสร็จแต่งหน้าเสร็จ สรุป โอ้โห คือ5 โมงหนูเพิ่งได้แบบว่า เพิ่งออกแบบเพิ่งเป่าผมเสร็จอะทุกคน คือ5 โมงหนูเพิ่งเป่าผมเสร็จอะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงกันเปล่า เฮ้ยอันมันเห็นแบนปะ ไม่เอาเอากล้องไปถ่ายด้วย หา คิดถึงแกแสนสวย โอ้ยขอบคุณนะทุกคน คิดถึงเหมือนกัน คือตอนแรกหนูคิดว่าแบบเมื่อวานหนูจะมาไลฟ์แต่ว่าแบบพี่หลิงอ่ะชวนเล่นเกมพอดีหนูก็เลยเล่นเกมกับพี่หลิง เมื่อวานมีใครได้ดูไลฟ์ไหมคะไลฟ์ cast เกม Good Good Duck คือหนูเข้าไปร่วมจอยด้วยนะทุกคนรู้เปล่า แต่งหน้าไปซ้อมด้วยเหรอ อ๋อ เป็นแต่งหน้าเบาๆค่ะทุกคน ให้มันแบบมีชีวิตชีวา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูโทรมเกิน คิดถึงพี่หมีที่สุดในโลก จริงหรือเปล่า ไม่ใช่คิดถึงคนอื่นนะ คือทุกคนเห็นแบบเนี้ย คือหนูลงแค่คอนซีลเลอร์ แล้วก็ แบบไม่ให้มันหลุดก็คือลงแป้งใช่ปะ นี่ทุกคนดู นี่คือวิธีของหนูนะคะ ใต้ตา คือใต้ตาหนูมันแบบด้วยความมันนอนดึกใช่ไหม มันก็เลยแบบ เนี่ย คิดถึงสาวเอวสุดแซ่บ หนูไม่แซ่บนะทุกคน หนูน่ารักหวานหวานจะตาย ดูครับเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักใช่ไหมทุกคน หนูก็ว่างั้นแหละ อยากโดนปล้นใจครับ <laughs> ฮัลโหลพี่หมีนกกระทงที่เก่งมาก แน่นอนอยู่แล้วหนูเป็นเซียนเกมเมอร์นะคะทุกคน ยกเว้นวันที่เล่นวาโล คือวันนั้นโคตรจะ bad day เห็นแบบนี้บ่นคิดถึงทุกวันอะใช่เหรอ กลัวน้องๆคิดว่าป่วย คือตอนนี้หน้าหนูมันป่วยปะ ไม่แต่วันนี้หนูมี plan หลักคือหนูจะมาบอกว่าหนูได้ของขวัญแล้วทุกคน แล้วก็จะมาเปิดด้วยเพราะว่า มีคนส่งกล่องสุ่มมาให้หนูด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ หนูไม่รู้มันโผล่ได้ไหมอะแต่ก็จะ โผล่ละกัน รายงานตัวครับ สวัสดีครับ แต่ว่าก่อนจะรายงานตัว หนูขอเติม หน้าให้มันแบบว่ามีชีวิตชีวาแป๊บนึงเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าหนูป่วย <laughs> คือตาแบบว่านี่เลย ตาแดงเลย จริงเหรอ ไม่แดงนะ อาจจะเป็นกล้องหรือเปล่า เหมือนป่วย ไม่ได้ป่วยทุกคน หนูเติมใต้ตาเลย Hi my love Oh hi ค่ะ คือทุกคนคือหนูเพิ่งเป่าผมเสร็จอะ คือสภาพนี้มันก็น่าจะ ได้แหละเนาะ <laughs> สภาพนี้ก็ได้แหละเนาะ ถ้าป่วยก็เป็นป่วยที่สวยมากๆครับ ใช่ไหมล่ะ หนูก็ว่างั้น เมื่อคืนนอนดึกไงเล่นเกม เมื่อคืนใช่ไหม คือหนูอ่ะเล่นเกมเสร็จ คือหนูตอนแรกอ่ะหนูมีแผนว่าเล่นเกมแบบว่าจะออกกำลังกาย <laughs> เมื่อคืนก็เลยพอเล่นเกมเสร็จเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมกับพี่หลิง หนูก็เลยไปออกกำลังกายถึงตี 3อะทุกคน สรุปว่างานประกาศวันไหนครับ คือหนูรู้แล้ว โอเค เติมปากได้ เดี๋ยวเติมปากโอเคแป๊บหนึ่งนะทุกคน คือขอเป็นแบบ ทีละระดับทีละแบบขั้นตอนนะคะ ต้องทำอะไรต่อนะ ขอเติมแก้มก่อน คือ งานรับปริญญาชิปู คือว่าหนูรู้วันแล้วของหนูมันมี2วัน ก็คือวันที่ 11 กับ 18 และหนูคิดว่าน่าจะแบบว่าอยากเจอกับทุกคนวันที่ 11 เพราะหนูอะไม่รู้ว่า 18 หนูจะแบบว่า ว่างแบบว่างไหมอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็เลยคิดว่าวันที่เซฟที่สุดน่าจะเป็นวันที่ 11 แต่ว่าหนูยังไม่ แบบว่ายังไม่ confirm อะไรเลย เพราะว่าแบบช่วงนี้ยุ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้นี่เลย ออกกำลังกายตี 3ใช่ค่ะ <laughs> ทุกคนมันแปลกหรอ ออกกำลังกายตอนตี 3เรียนจบแล้วหรอ ใช่ค่ะ รับที่ม.รังสิต เอ้ย ไม่ใช่ม.รังสิต รับที่รังสิตค่ะทุกคน ท่าพระจันทร์ไม่รับปะ เขาน่าจะรับที่รังสิตปะ ใช่ หนูว่ารังสิตนะ ไม่มีท่าพระจันทร์นะ มีท่าพระจันทร์ด้วยหรอ ใช่ คิดว่า 11 มกราทุกคน หนูจองตัวทุกคนวันที่ 11 มกราไว้เลย แต่ว่ารายละเอียดขอเวลาแป๊บนึง <laughs> ขอเวลาแป๊บนึง คือหนู ใช่ 11 นี้ทุกคนมาเจอกันได้ที่รังสิตนะคะ แต่หนูไม่รู้ว่าแบบมันคนจะเยอะขนาดไหนอะจำไม่ได้ คือปีที่แล้วที่หนูไปมาหนูยังไม่รู้เลยวันที่หนูไปมันคือวันอะไร แบบวันซ้อมหรือวันรับจริงอะไรเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะเป็นซ้อมปะ ใช่ไหม แต่หนูเรียนรังสิต รับรังสิตนะทุกคน ใช่ วันที่ 11 นี่เลย พอจองห้องประชุมไว้เลยเหรอ คือหนูต้องจองเองใช่ปะทุกคน คือใคร ทุกคนแนะนำหนูที คือหนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำยังไงตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ต้องทำยังไงตอนนี้ จะแบบเสียแหละ ใช่ รับพร้อมรันมาเลย เพราะว่ารันมาก็ช่วงเดียวกับหนูเหมือนกัน ช่วงไหนนะ <laughs> ช่วงไหนนะ <laughs> มาลงแก้มแล้ว เมื่อกี้มีคนบอกให้หนูลงปากใช่ปะ ใช่ หนูกำลังจะลงปาก เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศก่อน ได้เลย ให้สตาฟซองทำ ได้เลยแบบหนูต้องไปคุยกับเบื้องหลังใช่ปะ ผักก็ขมแต่พี่ก็เออชอบทา อาชอบเธอเธอเหรออาชอบเธอเหรอ ใช่รันมารับที่องคาราไกลเลยล่ะ แต่ว่ามัน น่าจะมีวันที่แบบรับเหมือนหนูอะจำได้ว่าเจ้าของมาสวะมันจะมีแบบ รับที่อะไรนะ รับที่แบบว่าไม่ใช่รับสิแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย อย่าขโมยช่อรันมานะ อย่าขโมยช่อดอกไม้รันมา เออหนูว่าไม่ได้ขโมยหรอกอาจจะเป็นหนูเนี่ยขโมยช่อดอกไม้ตัวเอง ใช่ ทุกคนโห17แล้วเหรอคือนี่กลับมาแป๊บเดียวไม่คิดว่ามันจะแป๊บเดียวขนาดเนี้ยแบบ ไม่ไกลจากมสวคลอง16เอง คลอง16เอง คลองเตยใช่ไหมหนูไม่รู้แฮะ คือหนูเคยไปมสวเพราะว่าไปรับน้องชายหนู แล้วแบบ รถติดมาก หนูนึกภาพไม่ออกเลยสมมติหนูต้องไปงานรับปริญญาที่มสวเนี่ยจะไปยังไงแน่นอนหนูจะไม่มีทางเอารถไปเด็ดขาดอะเพราะมันแบบรถติดมากแล้วไม่รู้ว่าต้องจอดรถที่ไหนอะพอจอดแล้วก็ต้องเสียค่าแบบค่าจอดอะทุกคน คลอง16อ๋อจริงเหรอคะหนูไม่เคยไปเลยรับปริญญารับรักหงหยกได้หรือยังยังค่ะไม่รับ <laughs> ไม่รับนี่ไงทุกคนหนูแต่งหน้าเสร็จแล้วเป็นไงลงแค่แก้มกับปาก เพราะว่าเป็นลุคแบบชิลๆมาแบบว่า ลุคแบบอะไรนะ ลุคแบบ อะไรอะ ซ้อมเต้น ให้มันมีชีวิตชีวาหน่อย <laughs> คือให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยในชีวิต ใช่เนาะ องครักษ์นครนายกแต่ที่จริงอะนครนายกอะใกล้กับ มอทอนะ <laughs> เออเนาะ อ๋อ มินิมอลที่สวยมากเลยเหรอคะ ลุคแบบตื่นนอนก็งี้เลยใช่ไหมล่ะ สวยที่สุดเลย หล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ในใจรับ ไม่นะไม่จริงไม่รับรักอันนี้คือเรื่องจริง หนูพูดเรื่องจริงตลอดนี่หนูจะมาอวดกล่องสุ่ม เพราะว่าเรามีเวลาแป๊บเดียวเพราะว่าหนูต้องไปกินข้าวต่อตอนเท่าไหร่นะน่ารักคิดถึงเหรอคิดถึงเหมือนกัน ไม่แต่งหน้าก็สวยที่สุดในโลกแล้วครับ โห จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่านี่กล่องสุ่ม สตีฟ น่ารักที่สุดเลย เสียงแอร์ในตำนานแปลว่าเสียงมันดังจริงใช่ไหมทุกคน เส้นเดียวกันไปนครนายกใช่ แป๊บเดียวนี่วัดยังไงนี่หน่วยวัด หน่วยหนูค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูว่ามันใกล้กันนะนครนายกกับมอทออ่ะแบบเวลาจะไปนครนายกมันขับไปง่ายมากเลยอ่ะ เว้ยแฟนคลับส่งอันนี้มาด้วยอ่ะมันโชว์ได้ไหมอ่ะหรือมันโชว์ไม่ได้ทุกคนบอกทีเนี่ย ให้แอบดูละกัน ไม่รู้แต่มันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วรักเราได้อะยัง ห้องเหมยเหรอเสียงแอร์แบบไม่ทุกห้องเลยทุกคน เห็นด้วยแต่โลกพี่มีหลายใบ ดีใจด้วยค่ะพี่ เป็นคนโลกหลายใบมันไม่ดีนะทุกคนรู้ปะ มันไม่ดีนะอุ้ยน่ารักอะ อุ้ย artwork สวยมาก อยากชมอะทุกคน น่าจะดีรูมไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้อยู่ห้องดีนะทุกคน หนูอยู่ห้องอะไรไม่บอกหรอก <laughs> อ๋อถ้าเป็นชิ้นๆได้แต่ไล่แกะไม่ได้หรอหนูจะให้ดูหนูชอบสติกเกอร์มากเลย อันนี้คือสติกเกอร์ใช่ปะ อุ้ยสติกเกอร์จริงด้วยชอบจัง นี่สติกเกอร์คือ artwork สวยมากขอชม เนี่ยรุ่น4ทุกคนเนี่ยน่ารักมากเลยอะ พาไปฟ้าไปเที่ยวด้วยเรียนปี6หนูดีใจนะที่ปลายฟ้าเรียนถึงปี6เลยแหละคือหนูยังแบบจบแค่ปี4อะทุกคน ชอบเด็กห้องบีครับ รู้ได้ไงว่าอยู่ห้องบีถูกต้องเคยบอกไปแล้วนี่นะว่าอยู่ห้องบี โลกนี้มีพี่เอลเป็นที่หนึ่งครับ หมายถึงในไลฟ์นี้ใช่ไหมคะก็เลยมีหนูเป็นที่หนึ่ง รู้เลยเหรอว่าของใครจริงเหรอเฮ้ยแต่ว่ามันอันนี้คือแบบว่านี่ปะ แบบไว้ตั้งปะ อันนี้คือไว้ทำอะไรอะ หรือมันคือ น่ารักอะ มันไว้อันนี้ไว้ทำอะไรอะไว้ตั้งไว้เฉยๆใช่ปะไม่แต่กลัวมันแตกอะถ้าไว้ตั้งอะคิดว่าน่าต้องไว้สักที่ที่มันแบบรักษาได้ เพราะหนูกลัวทำตก รู้แล้วว่าของใคร <laughs> จะไปฟ้าเรียนหมอเอ็นหมอดู <laughs> ไปฟ้าเป็นกวางค่ะทุกคนเป็นอีเย่ ไว้ตรงนี้แล้วกัน น่าจะแบบไว้ดี มีพี่เอลเป็นที่เดียวครับ ใช่เหรอเราไม่เหมือนวันไหนนี่แหละเราไปเจอแบบว่าจัดเลนจ์ลำดับอะเราเห็นแบบหลายคนเลยนะ มีพี่เอลเป็นที่เดียวแล้วก็นอกไลฟ์พี่ก็ให้เอลเป็นที่หนึ่งนะ ใช่เหรอคะ พี่ให้หนูเป็นที่หนึ่งจริงๆเหรอ จริงหรือเปล่าอุ้ยแต่สติกเกอร์ขอบคุณนะคะ Happy Birthday โอ้ตั้งแต่วันเกิดหนูเลยเหรอ เก๋อะ ชอบมาก ห้องบีมีประวัตินะ ใช่ทุกคนอย่าพูดถึงเลย คือหนูแบบ ก็ได้ยินมา เพราะว่าหลังจากที่นิชาเจอเรื่องคือ หนูได้ยินเลยล่ะ <laughs> แต่หนูไม่เจอนะ เมื่อวานไปฟ้าแต่เมื่อวานไปฟ้าเป็นเป็ด แต่หนูอ่ะ เป็นนกกระทุงที่เก่งที่สุดนะทุกคนรู้ปะถ้าไม่ติดว่าแบบเนี้ย วันนี้เฝ้าลูก cast เกมไหมแม่หมี วันนี้ใคร cast อะหนูไม่รู้อะแต่ว่าวันพรุ่งนี้วันไทย cast เกม หนูจำได้ ใช่ เพราะว่าวันไทยทักมาชวนอยู่ แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าจะว่างไหม เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ค่ะทุกคน อย่าลืมไป happy birthday แม่หนูล้อเล่นล้อเล่น <laughs> happy birthday กับหนูได้ <laughs> ไม่ต้องทักหาแม่ <laughs> เวลาเธอมองมาเหมือนว่าใจมันสั่นอ๋อพี่ร้องเพลงนั่น พี่ร้องเพลงเหรอคะ เก๋มาก ทุกคนร้องเพลงกันเก่งจัง เรื่อง สวัสดีครับ มาครั้งแรกครับ จริงไหมคะ เจอหลิงเก็บมีดไว้ก่อนจบเกม <laughs> แล้วคือหนูเป็นสารเตี้ยบ่อยมาก แล้วเวลาหนูเป็นสารเตี้ยใช่ปะหนูชอบเจอพี่หลิงแล้วหนูก็แบบ เฮ้ย ไม่อยากให้พี่หลิงตาย เราก็เลยไม่อยากแกล้งพี่หลิงไง เพราะว่าพี่หลิงเป็นแบบหัวห้องไง แบบว่า cast อยู่เราก็เลยแบบ เออ ปล่อยไป แต่พี่หลิงเป็นคนดีมากอะ <laughs> มันมีลูกหมีอะไรนะ ลูกหมี เฮ้ยแต่หนูกำลังแกะอยู่นี้นะทุกคน เราจะมารีวิว เฮ้ยเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้น คือหนูยังไม่ได้นี่เลยอะว่าแบบอยากได้ตัวไหน มันมี6ตัวใช่ปะ อ่ะทุกคนคิดว่าหนูอยากได้ตัวไหน แต่หนูรู้นะว่าหนูอยากได้ตัวไหน <laughs> วันนี้ปลายฟ้า cast เกม อ๋อ ปลายฟ้าน่าจะเล่น Roblox ปะ ไม่น่านี่ หนูคิดว่าหนูน่าจะอยากได้ตัวนี้ ไม่ก็ตัวนี้ ไม่ก็ตรงนี้ เพราะว่าหนูชอบสีแบบอ่อนๆอะไรอย่างงี้ สีแบบพาสเทลพาสเทล แต่จริงๆตัวนี้หนูว่าโดดเด่นนะ แบบว่าถ้าได้นี่คือน่าจะน่ารักเลยล่ะ มีการไหมมีค่ะทุกคนแต่หนูยังไม่ดูนะ Bounce ตัว Bounce เหรอก็เท่นะ ดูเป็นแบบเป็น feel แบบ hop hop หน่อย ใช่ ตัวไหน secret ไม่มีป่ะเนี่ย secret คือฟรีสไตล์ซึ่งจะได้ไหมนี่ไม่ทราบ ไม่มีใครทราบ พี่ก็ชอบครับ ชอบเอล หนูถามว่าพี่ชอบสีไหนพี่ เห็นใส่กางเกงไม่พาสเทลเลย วันนี้หนูใส่พาสเทลนะคะ ว่าไม่ได้ หนูใส่กางเกงสีพาสเทลนะคะ ทุกคนไม่พาสเทลตรงไหน ให้รู้ไป วันนี้ขอแก้ข่าวนะคะ วันนี้ใส่กางเกงสีพาสเทลนะคะ <laughs> คือเอาจริงป่ะ คือทุกไลฟ์อะคือทุกหนูต้องแบบโชว์ <laughs> กางเกงให้ทุกคนดูคือแบบ คือมันแบบนี้มาก สีฟ้าพาสเทลนะคะ ชอบสีฟ้าแบบกางเกงเธอ แต่หนูเป็นคนชอบสีฟ้าแบบโทนนี้มากอะมันเป็นโทนที่สวยอะ สีมินครับ สีมินหนูก็ชอบ ถ้าใครส่งกางเกงสีมินมาได้ หนูจะดีใจมาก แต่หนูเปิดแล้วทุกคน ทุกคนว่ามันจะเป็นสีอะไร สีโปรดกับคามีคนโปรดเว้ยคามีคนไหนคะ วันนี้สีกางเกงไม่คุมโทน เฮ้ย หนูว่ามันก็คุมโทนอยู่นะ มันก็สีฟ้าน่ารักออก พี่ชอบพัดสีพาสเทลแต่ผมชอบพี่นะ เฮ้ยทุกคนใจเย็น <laughs> แฟนคลับคือตำรวจตรวจสีกางเกง ใช่ แล้วคือ สมมุติหนูกลับมาข้ารอบหน้าคือหนูไม่มีสีใหม่แล้วอะทุกคนทุกคนจะนี่หนูต้องไปหาซื้อสีอื่นปะเนี่ย ใจตรงกันแล้วจะรักกันได้ยัง ไม่หนูว่าหนูชอบสีม่วงละเล่น <laughs> ละเล่นละเล่น นี่ทุกคนรอดูกันว่าจะสีอะไร เฮ้ย มันมีเท้า เท้ามันสีชมพูทุกตัวปะ เฮ้ย เท้าไม่ได้สีชมพูทุกตัว อย่าบอกนะว่าได้ตัว ทุกคนเท้ามันมาแบบเนี้ย มันคือตัวนี้ปะเวเปอร์ เวเปอร์ เวเปอร์เวฟปะหรือตัวฟังกี้ ไม่ทราบ ไม่มีใครทราบเลย แต่หนูอยากได้เท้าสีน้ำเงินจุง ไหนดูซิดูซิ ปึ้ง โอ้โห ได้ตัวเวเปอร์จริงด้วย เวเปอร์เวฟ แต่มันก็น่ารักนะ เป็นแบบ คือถึงอันหนูอาจจะชอบสีข้างบน แต่ว่าตัวข้างล่างก็น่ารัก เพราะว่ามันเป็นหูสีชมพู ก็ทุกตัวก็หูสีชมพู แต่หนูชอบนะ เว้ยเราต้องทำยังไงกับสี คือมันต้องแกะออกก่อนทุกคน วิ แกะออก น่ารักไหม ฮิฮิฮิอุ้ยมันดัดตัวได้ด้วยทุกคน เก๋อะ เวเปอร์ จมูกเข้าธีม CGM48 ถูกต้อง อุ้ยสีเดียวกับเล็บหนูเลยทุกคนดูดิ มันวางแบบ พอหนูวางปุ๊บมันแบบกลมกลืนมากอะ หุย หุย คือเก๋มาก ขอบคุณสำหรับของขวัญเดือนนี้นะครับ พี่ชอบเอลแก้มชมพู ปกติหนูก็นี่ตลอดนะ ว่าไงมีคนเคาะประตูแหละทุกคน นั่นหนูขอเดาว่าปลายฟ้า ว่าไง พี่ไลฟ์อยู่นะ
โอเค ทุกคนลงไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ชิเน่อยู่ข้างล่าง นิชาไปเรียนอยู่ ใช่แล้ว มีคนมาหาหนูแล้ว นั่นก็คือ น้องปลายฟ้านั่นเอง วันนี้คุณวีหรือยังไม่ได้วีนะ ซึ่งอีก2 นาทีจะ5:30อุ้ยเขามีนี้ให้ด้วยทุกคนลุงมาเรียก ใช่อีก2 นาทีหนูจะไปแล้ว
ไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอหนูจะรอพี่ไหมอีก2 นาที
พี่จะลงไปข้างล่างเหรอ
ใช่พี่จะลงไปกินข้าว
โอเค
รอได้ใช่ไหมแป๊บหนึ่งมานั่งก่อนก็ได้หรือจะมาเข้ากล้องไหม
ได้
นี่วันนี้คนนี้จะแคสเกมนะคะทุกคนอย่าลืมไปดูใช่ไหม <laughs> โอ้ยน่ารักอะ <laughs> วันนี้เล่นเกมกับน้องไหมหนูไม่ได้เล่นกับน้องนะวันนี้ไปฟังแล้วกี่โมงครับ
2 3 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
3 ทุ่มถึง5 ทุ่มอย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคน ไปฟ้าวันนี้ไปฟ้าจะมาแคสเกมครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่มีใครทราบดูไปดูมาหน้าเริ่มคล้ายกัน ฮะ ไม่นะอาจจะยังนะ ไม่เหมือนนะทุกคนอาจหรือมีความเป็นแม่ลูกป้ามันก็เลยแบบว่า แบบทุกมันก็เลยแบบคล้ายกันมากขึ้น นี่มันห้อยอย่างนี้ใช่ปะหรือว่ามันต้องยังไงแป๊บนึงนะ ห้อยแบบนี้ปะ น่ารักจัง ชอบเลยไปฟ้าส่องสุ่มพี่น่ารักไหม
น่ารักมาก
นี่น่ารักอะ ฮิฮิมีตัววางเพิ่มแหละ อยากเล่นเกมสุนัขกับน้องเอลเกมอะไรอ่ะ หนูไม่เห็นรู้จักเลย ห้อยกระเป๋าไหม มันหนักอะทุกคนแต่ว่าห้อยหรอขึ้นตอนนี้หนูไม่มีกระเป๋าใหม่ประเด็นคือถ้าหนูมีกระเป๋าใหม่หนูก็คงเอาไปห้อยคือตอนนี้กระเป๋าเดิมหนูอะที่ห้อยแบบห้อยเต็มเลยอะทุกคน RV หรอ ทำไมเป็นเกมสุนัขอะ ไปฟ้าคอนง่ายไหมแม่ <laughs> เสียงสองเมื่อกี้หนูเผลอเสียงสองเหรอจริงปะเนี่ยไม่เห็นรู้ตัวเลย เฮ้ยทุกคน30แล้วต้องไปแล้ว ใช่เดี๋ยวหนูจะกินข้าวไม่ทัน ดังนั้นไว้เจอกันครั้งหน้านะคะทุกคนอาจจะมาช้าครั้งนี้อาจจะมาแป๊บเดียวหน่อยแต่ว่าครั้งหน้าเดี๋ยวจะพามานานๆก็เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวมา มีแต่คนโยนใครโยนไม่เห็นรู้เลย เมื่อวานเล่นเกมเป็ดชนะกี่รอบหนูนี่ว่าก็ชนะเกือบทุกรอบนะ โอเคทุกคน bye bye กินข้าวไปไลฟ์ไปอาจจะยังนะวันนี้อาจจะต้องแบบคือถ้าหนูกินข้าวไปไลฟ์ไปมันจะช้าไงทุกคนอันนี้อาจจะต้องรีบกินนิดนึงโอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอกันเพราะเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อแล้วก็ เจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกแน่นอนไม่ต้องห่วง มันต้องซ้อมต่อนะสิ มันกินข้าวไม่ทันใช่ทุกคน ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมไปปฏิทินซื้อได้นะคะทุกคน เผื่อใครยังไม่มีแบบปฏิทินดูวันและเวลา เวลาไปทำงานไปเรียนอะไรอย่างงี้ ก็ดูมาซื้อได้นะคะ แล้วก็ฝากงานทุกงานด้วยละกัน <laughs> ไว้เจอกัน วันนี้อาจจะไม่ได้ฝากงานแบบเต็มที่ โอเค บ๊ายบายทุกคน ไป